ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายหลักสูตรพิเศษ Covid หนึ่งเก้าแปดสี่ ของ Common School โดยคณะก้าวหน้า วันนี้จะบรรยายในหัวข้อ การไล่กวดทางเศรษฐกิจ ถอดวิธีคิดเอเชียตะวันออก เราจะมาคุยกันถึงคำสองคำนะครับในการบรรยายครั้งนี้ หนึ่งคือคำว่าประเทศกำลังพัฒนา สองคือคำว่าการไล่กวด ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้จักและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศกำลังพัฒนามานานแค่ไหนแล้ว แล้วจะต้องเป็นต่อไปอีกแค่ไหน แล้วจะต้องทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้สักทีนะครับ ในทางวิชาการเนี่ยเราเรียกงานศึกษาเรื่องนี้ว่าการไล่กวดหรือว่า catch up เพราะว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยล้วนแต่เคยเป็นผู้มาทีหลังทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด การมาทีหลังความล้าหลังทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องปกติ สหรัฐอเมริกาเคยไล่ตามอังกฤษ ญี่ปุ่นก็เคยไล่ตามสหรัฐ เกาหลีใต้ก็เคยไล่ตามญี่ปุ่น แต่สิ่งที่มันแปลกจนชวนให้ตั้งคำถามต่อเป็นปรากฏการณ์ก็คือมีประเทศหยิบมือเดียวเท่านั้นที่สามารถไล่กวดสำเร็จจนกลายเป็นประเทศรายได้สูงได้ เราก็เลยต้องมาดูกันต่อว่าวิธีการไล่กวดหรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ การหลุดพ้นสถานะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยในทางวิชาการเราหมายถึงประเทศหนึ่งมีรายได้เฉลี่ยสูงขึ้นมาเป็น High Income ซึ่งธนาคารโลกจะใช้เกณฑ์ที่เรียกกันว่ารายได้ประชาชาติต่อหัวหรือ จี เอ็น ไอ per capita เป็นตัวตัดสิน High Income ณ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราวัดจุดตัดกันที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือธนาคารโลกเริ่มสำรวจในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับว่าในโลกเนี่ยมีประเทศกำลังพัฒนาหรือที่เรียกว่าประเทศรายได้ปานกลางอยู่ทั้งหมดกี่ประเทศ ตอนนั้นเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ประเทศ คำถามก็คือพอเวลาผ่านไป ห้าสิบ ปีนับจากจุดนั้น มีกี่ประเทศครับที่สามารถไล่กวดสำเร็จหลุดพ้นขึ้นมากลายเป็นประเทศรายได้สูง คำตอบคือ สิบสาม ประเทศเท่านั้นเอง จาก หนึ่งร้อยหนึ่ง ประเทศวิ่งไล่กวดกันไป ห้าสิบ ปี มีเพียง สิบสาม ประเทศที่ชนะเข้าเส้นชัยได้ ความสำคัญของเอเชียตะวันออกอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่า สิบสาม ประเทศที่ว่ามาเนี้ย สี่ ประเทศก็อยู่ในสหภาพยุโรปแล้ว กรีซ ไอร์แลนด์ โปรตุเกส สเปน ได้ประโยชน์จากการเป็นสหภาพยุโรปแน่นอน เป็นเกาะขนาดเล็กอีก สอง ประเทศ มอริเชียส เปอร์โตริโก แล้วก็มีประเทศอย่าง อิเควทอเรียลกินี ที่บังเอิญโชคดีขุดเจอน้ำมัน ก็เลยกลายเป็นประเทศร่ำรวยขึ้นมาได้ ทันตาเห็น ก็เลยเหลือแค่ หก ประเทศเท่านั้นเอง ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆ พอที่เราจะศึกษาเป็นโมเดลการพัฒนาได้ และในกลุ่มนี้เองนี่แหละครับ ที่ประเทศเอเชียตะวันออกมีความสำคัญ ทำให้เราควรจะดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วประเทศอย่างเกาหลีใต้ ไต้หวัน สิงคโปร์เนี่ย เขาทำยังไงถึงกลายเป็นประเทศร่ำรวยได้ในเวลาเพียงหนึ่งชั่วอายุคนเท่านั้นเอง อย่าลืมนะครับว่าถ้าประเทศตะวันตกทั่วไปเนี่ยเติบโตมาใช้เวลาเกือบหนึ่งศตวรรษเลยในการพ้นการเป็นประเทศยากจนมาเป็นประเทศร่ำรวยได้ แต่ว่าประเทศในเอเชียตะวันออกใช้เวลาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้น เวลากลายเป็นสิ่งที่ยืดหดได้จากโลกตะวันตกมาเป็นเวลาที่สั้นลงในโลกตะวันออก พวกเขาทำกันอย่างไร ผมยกตัวอย่างให้เห็นตัวเลขชัดเจนขึ้นนะครับ ในปี หนึ่งเเก้าหกสอง เนี่ยคนเกาหลีใต้ คนเคนยา คนไทย รายได้เฉลี่ยพอๆกันเลย คนเกาหลีใต้มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เคนยา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ คนไทย หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่พอเวลาผ่านไปประมาณ หกสิบ ปี ในปี สองพันสิบแปด คนเกาหลีรายได้ทะยานขึ้นไปอยู่ที่ สามหมื่น กว่าดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าเคนยา สิบเก้า เท่า แล้วก็สูงกว่าคนไทยเกือบ ห้า เท่าตัว รายได้ของคนไทยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน ดอลลาร์เท่านั้นเอง จากจุดเริ่มต้นในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่งเก้าหกสอง ตัวเลขยังใกล้กันอยู่เลย ผ่านไป หกสิบ ปี ต่างกัน สิบเก้า เท่า ต่างกัน ห้า เท่าตัวเนี่ย นี่คือความแตกต่างของความเร็วในการวิ่งไล่กวด ดังนั้นอยากจะย้ำอีกครั้งว่าการเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าแต่ละประเทศจะวิ่งไล่กวดได้เร็วแค่ไหน และวิ่งอย่างไร เราจะมาสำรวจกันให้ชัดเจนขึ้น ผ่านเส้นทางการพัฒนาเศรษฐกิจของสิงคโปร์ เกาหลีใต้ และไต้หวัน มาเริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นสาธารณรัฐอิสระเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหกห้า ปัจจุบันเนี้ยคนสิงคโปร์มีรายได้สูงมากนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าติดอันดับสูงสุด หนึ่งในสิบ ของโลกเลยทีเดียว แต่แม้จะเป็นประเทศร่ำรวย ในแง่การเมืองก็ยังถูกจัดอันดับว่าเป็นประเทศไม่เสรีอยู่ดี เพราะว่าอิทธิพลของพรรค พี เอ พี หรือ People Action Party ในการควบคุมสังคมนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าสิงคโปร์โมเดลเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จที่ทำตามได้ไม่ยาก ขอแค่ให้มีผู้นำดี ขอแค่ให้เปิดเสรีให้เต็มที่ประเทศก็จะร่ำรวยได้เอง แทบจะเป็นอัตโนมัติเลย ก็ต้องบอกว่าอันที่จริงแล้ว สิงคโปร์โมเดลเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวหลายด้านเลยทีเดียว ข้อได้เปรียบสำคัญประการแรกก็คือ สิงคโปร์มีจุดเริ่มต้นที่แทบจะไร้ภาคเกษตรเลย เพราะว่าตัวเลขภาคเกษตรและภาคประมงในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เนี่ยมีสัดส่วนแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้น ตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ เพราะประเทศส่วนใหญ่ในโลกเริ่มต้นจากการมีภาคเกษตรใหญ่ทั้งนั้น ก็เลยเผชิญโจทย์ที่ยากกว่ามากว่าจะปฏิรูปที่ดินยังไง จะเพิ่มประสิทธิภาพภาคเกษตรยังไง จะโยกย้ายกำลังแรงงานไปสู่ภาคอื่นๆยังไง ประเทศสิงคโปร์โชคดีกว่าประเทศอื่นในด้านนี้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้เวลาเราพูดกันถึงการเปิดเสรีของสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องย้ำว่าสิงคโปร์เปิดเสรีแบบมียุทธศาสตร์เสมอ สิงคโปร์ไม่เคยเปิดเสรีโดยไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับ ขาหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามีการเปิดเสรีการค้าการลงทุนจริง แต่ก็จะมีการสนับสนุนมีอุตสาหกรรมเป้าหมายเฉพาะที่ต้องการจะส่งเสริมในแต่ละช่วงเวลา ส่งเสริมทางด้านการเงินทางด้านแรงงานทางด้านเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบและอีกขาหนึ่งที่คนมักมองไม่เห็นกันก็คือสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ใช้บทบาทของรัฐวิสาหกิจอย่างเข้มข้นภายใต้บริษัทโฮลดิ้งอย่างเทมาเซก เทมาเซกเนี่ยเข้าไปดำเนินกิจกรรมพื้นฐานของประเทศนะครับ ตั้งแต่ธนาคารอย่าง ดี บี เอส Singtel ซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคม จนถึงสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบิน ตัวเลขหนึ่งที่เราใช้วัดกันในทางเศรษฐกิจเนี่ยเราจะวัดตัวเลขที่เรียกว่าสัดส่วนการสะสมทุนถาวรเบื้องต้น หรือ Gross Fixed Capital Formation นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่จะบ่งชี้ว่ามูลค่าการลงทุนเนี่ยเกิดจากภาคเอกชนหรือภาครัฐเป็นสำคัญ แล้วตัวเลขนี้เองเนี่ยที่บอกเราชัดเจนว่าภาคสาธารณะหรือบทบาทรัฐของสิงคโปร์สูงจำนวนถึงหนึ่งในสามมาโดยตลอดการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก สิงคโปร์มีบทบาทของรัฐซ่อนอยู่ในตัวนี้นะครับ ดังนั้นสิงคโปร์โมเดลเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การมีผู้นำที่ดี และเปิดเสรีอย่างไม่ลืมหูลืมตาเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการวางบทบาทของรัฐอย่างเหมาะสมกับภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศ เปิดเสรีจริง แต่ก็มีอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ชัดเจน มีโครงข่ายรองรับการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถัดจากสิงคโปร์ก็ลองมาดูกันที่เกาหลีใต้บ้างนะครับ เกาหลีใต้เนี่ยถ้าจะให้สรุปแบบรวบรัดก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาของเขาคือการมุ่งสร้างบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับสากลให้ได้ สร้างอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจให้สูงที่สุด แม้ว่าในบางช่วงเวลาจะต้องแลกมาด้วยอัตราเงินเฟ้อที่สูง และความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นก็ตาม เกาหลีใต้เนี่ยต้องการสร้างบริษัทยักษ์ใหญ่ จึงต้องส่งเสริมให้มีขนาดการผลิตหรือสเกลมหาศาลต้องควบคุมในบางอุตสาหกรรม ไม่ให้มีการแข่งขันมากเกินไปด้วยซ้ำ บทบาทของรัฐก็คือจะเข้ามาควบคุมธนาคาร ควบคุมการเงินผ่านการให้สินเชื่อนโยบาย หรือ policy loan กับอุตสาหกรรมเป้าหมายในแต่ละช่วงเวลา รัฐเข้ามาช่วยเหลือด้านเงินทุน ด้านเทคโนโลยี กดค่าแรงให้ต่ำ จำกัดการแข่งขันในหลายอุตสาหกรรม แต่ที่สำคัญก็คือการช่วยเหลือเหล่านี้มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ชัดเจนด้วย ว่าบริษัทที่ได้รับการช่วยเหลือเหล่านี้ จะต้องขยายการผลิตไปเท่าไหร่ จะต้องส่งออกได้เท่านั้นเท่านี้ ในตามเวลาที่รัฐกำหนด สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าก็ว่ากันไป ไม่ใช่การช่วยเหลือแบบให้เปล่านะครับ ที่น่าสนใจก็คือโมเดลการพัฒนาแบบสร้างยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้เนี่ยก็มีต้นทุนของเขาเองเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นโมเดลการพัฒนาที่สร้างผู้ชนะและผู้แพ้ในระบบค่อนข้างชัดเจน ตัวเลขความเหลื่อมล้ำก็ค่อนข้างชัดว่าการพัฒนาของเกาหลีใต้เนี่ยทำให้ความเหลื่อมล้ำมันสูงขึ้นตามเวลาด้วย ผู้ชนะของโมเดลการพัฒนาแบบนี้ คือทหารที่เป็นผู้กำหนดการพัฒนา แล้วก็บริษัทใหญ่ที่เราเรียกกันว่าแชโบที่คุณรู้จักกันดีในทุกวันนี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีผู้แพ้ในระบบ อย่างเช่นบริษัทที่ถูกทอดทิ้งไป ไม่ได้รับการสนับสนุน รวมถึงแรงงานที่ถูกกดค่าแรงเป็นเวลานานมากนะครับ กว่าจะได้รับเพิ่มค่าแรงตามความเหมาะสม รวมถึงบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กที่เรียกกันว่า เอส เอ็ม อี เพราะว่าในขณะที่คุณสนับสนุนบริษัทใหญ่เนี่ยก็เป็นไปได้ยากที่แต่ละบริษัทจะไม่เข้าไปกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในแต่ละอุตสาหกรรม พอเป็นอย่างนั้นแล้วบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี ก็จะไม่มีโอกาสลืมหูลืมตาเท่าไหร่นัก ที่น่าสนใจกว่านั้นคือชนชั้นกลางของเกาหลีใต้ เพราะชนชั้นกลางเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ตลอดเส้นทางการพัฒนา แต่ว่าก็เป็นชนชั้นกลางที่ถูกจำกัดเส้นทางเลือกในชีวิต ต้องแข่งขันกันในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเข้มข้น บริษัทที่ให้เลือกเข้าทำงานจะเป็นบริษัทใหญ่ก็มีจำนวนไม่มาก มีการแข่งขันตลอดเส้นทางอาชีพ โอกาสในการที่จะออกไปเติบโตทำบริษัทของตัวเองก็ต่ำกว่าประเทศอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นทุนการพัฒนาของโมเดลแบบเกาหลีใต้ เราเห็นชัดเจนนะครับ การที่รัฐอัดเงินอัดพลังทุกอย่างไปสนับสนุนกิจการขนาดใหญ่เนี่ย สี่บริษัทใหญ่แชโบ รวมกันก็มีทรัพย์สินสูงมากกว่างบประมาณของรัฐบาลทั้งประเทศแล้วถัดจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็กลายเป็นทุนขนาดใหญ่นี่เองกลายขึ้นมาเป็นตัวกำหนดเส้นทางการพัฒนายิ่งกว่ารัฐเองทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ไม่สามารถไล่ตามบริษัทขนาดใหญ่ของประเทศตัวเองได้ด้วยซ้ำความเหลื่อมล้ำทางด้านค่าจ้างสูงขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบเกาหลีใต้กับประเทศร่ำรวยอื่นๆในกลุ่ม โอ อี ซี ดี นะครับรวมถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างเพศรายได้ระหว่างเพศเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันในกรณีของเกาหลีใต้นี่ก็เป็นต้นทุนของโมเดลการพัฒนาแบบเกาหลีใต้ที่เลือกให้รัฐสนับสนุนบริษัทขนาดใหญ่เป็นโมเดลการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จแต่ก็มีต้นทุนที่เกิดขึ้นชนชั้นกลางแม้จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากแต่ทางเลือกก็เป็นไปอย่างจำกัดเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักว่าทุกเส้นทางการพัฒนานั้นมีต้นทุนเป็นของตัวเอง มาดูกันอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีของไต้หวันอันที่จริงแล้วถ้าดูลำดับการพัฒนาเศรษฐกิจของไต้หวันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเกาหลีใต้เท่าไหร่นักเริ่มต้นจากการปฏิรูปที่ดินส่งเสริมอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้าก่อนแล้วก็ไปเน้นการส่งออกมีช่วงเวลาที่ต้องการยกระดับการพัฒนาเทคโนโลยีก็เลยมีการไปดึงคนไต้หวันเนี่ยที่ไปทำงานในซิลิคอนวัลเลย์ให้เกิดการสมองไหลกลับกลับมาทำงานที่ไต้หวันเป็นหมื่นคนในช่วงที่ต้องการยกระดับช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมานะครับหลังจากนั้นตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยก็เริ่มกระจายการพัฒนาไปสู่ภูมิภาคเน้นการยกระดับใน supply chain ที่ไต้หวันอยู่ใน supply chain โลกนะครับที่น่าสนใจก็คือถ้าจะให้สรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาของไต้หวันเนี่ยผมเรียกว่าเป็นโมเดลการพัฒนาแบบที่มียักษ์ล่องหน กับมีการเติบโตแบบมีส่วนร่วมไต้หวันเนี่ยเลือกยุทธศาสตร์การพัฒนาคนละแบบกับเกาหลีใต้เพราะว่าหัวหอกการพัฒนาอยู่ที่กิจการท้องถิ่นขนาดกลางและขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่า เอส เอ็ม อี มีการแบ่งงานกันทำนะครับเพราะว่าการบอกว่าจะส่งเสริม เอส เอ็ม อี เนี่ยทำอย่างเดียวส่งเสริมอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีกลไกรองรับอย่างเช่นอุตสาหกรรมต้นน้ำเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของรัฐวิสาหกิจที่เข้าไปจัดการเรื่องวัตถุดิบให้มีต้นทุนให้มีคุณภาพที่เหมาะสมส่วนกลางน้ำก็จะเป็นบทบาทของกิจการขนาดใหญ่ในประเทศก่อนที่จะมาส่งต่อปลายน้ำให้กับกิจการท้องถิ่นขนาดกลางและขนาดเล็กไปรับช่วงการผลิตต่อนะครับรูปแบบนี้ก็จำเป็นต้องมีงานวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี เฉพาะตัวของตัวเองเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่สามารถลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองได้สถาบันวิจัยของรัฐก็จำเป็นจะต้องพัฒนารูปแบบงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี process technology ที่เหมาะสมให้ เอส เอ็ม อี สามารถเอาไปใช้ต่อได้จึงเป็นเรื่องของรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมด้วยนะครับทีนี้ไต้หวันเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพด้านอื่นๆเช่นเงินเฟ้อการกระจายรายได้ไปพร้อมกับการเติบโตจนทำให้ถ้ามองดูแล้วมองจากปัจจุบันย้อนกลับไปเนี่ยหลายคนก็มองว่าไต้หวันนี่แหละคือโมเดลการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมหรือ inclusive growth แบบที่เราเรียกกันในยุคปัจจุบันนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมจริงแต่ว่ามีแรงจูงใจสำคัญมาจากการเมืองเป็นหลักเพราะอย่าลืมว่าพรรคก๊กมินตั๋ง ที่เป็นผู้นำการพัฒนาเศรษฐกิจไต้หวันเนี่ยแพ้สงครามจากจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็อพยพล่นถอยลงมาที่เกาะฟอร์โมซานะครับก็เลยกังวลมากว่าจะซื้อใจชาวนายังไงก็เลยต้องปฏิรูปที่ดินขนาดใหญ่กังวลเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเพราะว่าไม่อยากให้คนไม่พอใจและอยากสร้างฐานเศรษฐกิจของตัวเองด้วยก็เลยต้องส่งเสริม เอส เอ็ม อี ดังนั้นต่อให้มองแบบเผินๆเสมือนว่าเป็นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมซึ่งก็จริงแต่ก็มีแรงจูงใจทางการเมืองต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์การเมืองของการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะเรียกการพัฒนาของไต้หวันว่าเป็นโมเดลแบบการสร้างยักษ์ล่องหนเพราะว่าคุณอาจจะไม่เห็นตราสินค้าของไต้หวันเหมือนกับที่เราเห็นแบรนด์ใหญ่ๆของเกาหลีใต้ใช่ไหมครับเวลาพูดถึงสินค้าโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือจากเกาหลีใต้เนี่ยทุกคนรู้จักนึกภาพออกทันทีแต่พอพูดถึงสินค้าจากไต้หวันเนี่ยคนอาจจะนึกภาพไม่ออกก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมูลค่าเพิ่มที่ไต้หวันเก็บเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ใน supply chain โลก ยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับในห่วงโซ่การผลิตโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีมูลค่าตลาดสมาร์ทโฟนรวมกันสูงมากไต้หวันอยู่ตรงไหนก็ต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจ supply chain ของการผลิตสมาร์ทโฟนซะก่อนสมาร์ทโฟนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นห้าขั้นตอนหลักๆนะครับเริ่มต้นจากระบบพื้นฐานระบบ Wi-Fi ระบบ สี่จี นะครับซึ่งมักจะมีบริษัทอย่าง Nokia Ericsson เป็นเจ้าของสิทธิบัตรนะครับแล้วก็ครอบครองอยู่ตรงต้นน้ำตรงนี้นะครับแต่นอกจากต้นน้ำแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี การออกแบบมีส่วนที่เป็นการวิจัยและพัฒนาการทำชิ้นส่วนสำคัญการทำวัตถุต้นแบบนะครับที่จะเอาไปพัฒนาต่อรวมถึงการประกอบขั้นสุดท้ายนะครับและถ้าดูจากชาร์ตนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าไต้หวันเนี่ยก็จะไปซ่อนตัวอยู่ตรงกลาง supply chain อาจจะไม่ได้คุมต้นน้ำแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ประกอบปลายน้ำแต่ว่าไปเก็บมูลค่าเพิ่มอยู่ตรงกลางจนทำให้ในหนึ่งร้อยบาทนะครับที่คุณซื้อ iPhone หนึ่งเครื่องเนี่ยจะไปเข้าเป็นรายได้ของบริษัทไต้หวันอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงนะครับเช่นถ้าเราเทียบกับจีนหรืออินเดียที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยจีนเนี่ยเก็บได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่มันสูงพอเพราะว่าอุตสาหกรรมนี้มันมีมูลค่าสูงมากแต่ถ้าดูเป็นสัดส่วนก็จะพบว่าของไต้หวันเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าของจีนด้วยซ้ำแปลว่ามันมีมูลค่าซ่อนอยู่ข้างในในโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องไต้หวันเนี่ยก็เก่งเรื่องนี้มีมูลค่าเพิ่มที่ซ่อนอยู่ใน supply chain ต่างๆของโลกจนทำให้ประเทศก้าวขึ้นมาเป็นประเทศรายได้สูงได้นะครับนี่เป็นโมเดลการพัฒนาของไต้หวันที่น่าสนใจแล้วการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมที่ใช้ เอส เอ็ม อี เป็นหัวหอกนำก็ยังส่งผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองของไต้หวันเพราะว่าตอนนี้ไต้หวันได้รับการยกย่องว่ามีการเลือกตั้งค่อนข้างเสรีและโปร่งใสมากที่สุดสื่อได้รับเสรีภาพมากที่สุดเป็นประเทศแรกที่ผ่านกฎหมายแต่งงานเพศเดียวกันในเอเชียเป็นต้นแบบของการพัฒนาแบบ Open Government บริษัทที่เรารู้จักในอุตสาหกรรมอย่าง ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับมีกิจการอย่าง MediaTek Foxconn หรือ Acer สิ่งเหล่านี้เป็นบริษัทที่ทำให้ไต้หวันสามารถยกระดับขึ้นมาแม้คุณจะไม่รู้จักตราสินค้าของเขามากนักแต่เขาก็มีมูลค่าเพิ่มที่ซ่อนอยู่ใน supply chain ต่างๆของโลกผมถึงเรียกว่าเป็นโมเดลการพัฒนาแบบการสร้างยักษ์ล่องหนแล้วก็การเติบโตแบบมีส่วนร่วม เราก็เห็นเส้นทางการพัฒนาของประเทศอย่างสิงคโปร์เกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันกันมาแล้วนะครับ ถ้าถามว่าแล้วอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จของเอเชียตะวันออก อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมีความแตกต่างภายใน แต่ละประเทศเนี่ยเลือกใช้หัวหอกทางเศรษฐกิจต่างกัน มีรูปแบบงานวิจัยและพัฒนาต่างกัน มีความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับรัฐไม่เหมือนกัน แต่จุดร่วมที่สำคัญก็คือทุกประเทศที่ว่ามานี้ล้วนเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองทั้งนั้น แม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีคนละแบบก็ตาม เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยพอต้องการสร้างบริษัทยักษ์ใหญ่ก็จำเป็นต้องส่งเสริมเทคโนโลยีในเชิงผลิตภัณฑ์หรือที่เรียกว่า product technology นะครับ แต่สิงคโปร์กับไต้หวันไปเน้นเรื่องเทคโนโลยีเชิงกระบวนการ หรือที่เรียกว่า process technology เป็นเทคโนโลยีคนละแบบ แต่ก็มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ที่สำคัญก็คือนโยบายยุทธศาสตร์ที่ประเทศเหล่านี้มอง คือนโยบายอุตสาหกรรม ไม่ใช่การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ เหมือนที่ประเทศไทยหรือประเทศจำนวนมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลือกใช้มาโดยตลอดนะครับ หลักการสำคัญของนโยบายอุตสาหกรรมคือรัฐจะเข้ามาช่วยเหลือกิจการท้องถิ่นแบบมีเงื่อนไขเสมอ อันนี้สำคัญนะครับ เมนูนโยบายเนี่ยมีความแตกต่างกันได้ เพราะว่าในบางอุตสาหกรรมเขาอาจจะส่งเสริมการส่งออก ส่งเสริมการร่วมมือทางด้านการลงทุน ในบางอุตสาหกรรมอาจจะไปในเรื่องสเกล ทำยังไงก็ได้ให้บริษัทท้องถิ่นมีสเกลการผลิตสูงที่สุด บางอุตสาหกรรมก็จำเป็นต้องร่วมมือกับกิจการข้ามชาติ แต่ว่าจะกระตุ้นยังไงให้เกิดการถ่ายทอดเรียนรู้เทคโนโลยีให้เร็วที่สุด จึงเป็นเรื่องของกาละและเทศะในเรื่องของการเลือกเมนูนโยบาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่า แต่ให้ความช่วยเหลือแบบมียุทธศาสตร์และมีเงื่อนไขตามมาด้วยเสมอ เป้าหมายการส่งออกจะเป็นอย่างไร จะยกระดับเทคโนโลยีไปจุดไหน จะเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลของทั้งสามประเทศใช้เป็นแนวทางในการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นมาโดยตลอด ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือถ้าเรามองยุทธศาสตร์หลังโควิดที่สามประเทศกำลังจะใช้ต่อไปเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้วิธีคิดแบบนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรม และให้ความสำคัญกับทักษะการผลิตอยู่ แต่ว่ามีโฟกัสชัดเจนว่าต้องการจะเน้นอะไรในระยะเวลาข้างหน้า มีระบบการให้คุณให้โทษชัดเจน เพื่อจูงใจให้ภาคธุรกิจปรับตัว ยกตัวอย่างนะครับ สิงคโปร์ประเมินยุทธศาสตร์หลังโควิดเอาไว้ ว่าจะมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลยิ่งกว่าเดิม หรือที่เรียกว่า Digitalization มีการจัดงบประมาณเฉพาะมูลค่าสูงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท ตั้งโครงการที่จะพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีให้กับคนต่างๆนะครับ ไม่เท่ากัน แรงงานบางกลุ่มเขามองว่ายกระดับได้ขั้นหนึ่ง แรงงานบางกลุ่มเขามองว่าต้องยกระดับไปให้ไกล ไปเป็นแรงงานผู้มีทักษะสูง ก็ว่ากันไป มีการจัดกลุ่มชัดเจน ที่สำคัญก็คือเวลาที่สิงคโปร์จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีการช่วยเหลือแบบเป็นขั้นเป็นตอน ถ้า เอส เอ็ม อี ยอมขยับตัวมาทำ e-commerce เขาอาจจะช่วยเหลือด้วยเงินระดับหนึ่ง เช่น สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ แต่ถ้า เอส เอ็ม อี รายนั้นยอมพัฒนาไปอีกขั้นไปสู่การสร้าง Data Analytics ของตัวเอง ก็จะให้เงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอาจจะเป็น หมื่น เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์แปลว่ามีการแบ่งระดับเพื่อจูงใจให้กิจการท้องถิ่นเนี่ยขยับตัวไปสู่การเป็นดิจิทัลไม่เท่ากัน แล้วก็ยังมีสปิริตของการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยนะครับ เพราะว่าร้านค้ารายย่อยที่อยู่ในศูนย์อาหาร หรือที่เราเรียกกันว่า Hawker เนี่ยก็มีโครงการอย่าง Hawker Go Digital ที่จะลงไปมีทั้งอาสาสมัครและรัฐเข้าไปช่วยเหลือว่าผู้ประกอบการเหล่านี้จะพัฒนาตัวเองอย่างไร แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เข้าไปช่วยเหลือผู้สูงวัยของสิงคโปร์โดยตรงด้วยเช่นเดียวกัน หรือที่เรียกว่าโครงการ Senior Go Digital ในกรณีของเกาหลีใต้ยิ่งชัดเจนใหญ่เลย เพราะเกาหลีใต้ประธานาธิบดีมุนแจอินที่เพิ่งชนะเลือกตั้งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยประกาศชัดเลยว่ายุทธศาสตร์หลังโควิดของเกาหลีใต้คือสิ่งที่เรียกว่า Green New Deal มุ่งไปสู่พลังงานสะอาด จัดสรรงบประมาณ หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ สามแสนล้านบาท ในระยะ สอง ปีข้างหน้ากำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าจะสร้างงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น งาน ผ่านการปรับโครงสร้างอาคาร ผ่านการเพิ่มพื้นที่ป่า ผ่านธุรกิจรีไซเคิล ผ่านการสร้าง complex พลังงานสะอาดนะครับ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกมากกว่า สอง ตัวเป็นอย่างน้อย เพราะว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด ไปพร้อมๆกับการยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทำไปพร้อมๆกันเลย ภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Green New Deal ส่วนไต้หวันนะครับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินที่เพิ่งชนะเลือกตั้งมาเหมือนกัน ก็ประกาศชัดเจนว่าจะมีอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ หก อุตสาหกรรมเป้าหมายหลังโควิดนะครับ หนึ่ง จะสนับสนุนเซมิคอนดักเตอร์และสารสนเทศ สอง อุตสาหกรรมความมั่นคงทางไซเบอร์ สาม ไบโอเทค สี่ ความมั่นคงทางด้านการทหาร ห้า อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดหก ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสินค้าที่เป็นคลังสำรองของประเทศนะครับ เพราะประเมินว่าอาจจะต้องเผชิญปัญหาโควิดหรือปัญหาโรคอุบัติใหม่ก็ได้ ก็เลยมีวางอุตสาหกรรมชัดเจนว่าจะต้องสนับสนุนให้มีการทำหน้ากากอนามัย อุปกรณ์การแพทย์อะไรเตรียมพร้อมไว้เลย เป็นอุตสาหกรรมที่ หก แต่ก็ชัดเจนว่ามีการกำหนดไว้ หก อุตสาหกรรมหลักว่าจะเดินหน้ากันต่อไปยังไง ดังนั้นถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเอเชียตะวันออก เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง ผมคิดว่ามี สาม ข้อที่สำคัญนะครับ หนึ่ง เราต้องไปให้ไกลกว่าการเป็นฐานการผลิต อย่าลืมว่ามีประเทศที่กลายเป็นประเทศที่ไล่กวดเรา มีค่าแรงต่ำกว่าเราไล่ขึ้นมาทันเสมอ ถ้าเราส่งเสริมการลงทุนแต่เพียงอย่างเดียวคงไม่พอเราจำเป็นต้องคิดให้ออกว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างไร จะสร้างเทคโนโลยีของตัวเองยังไง นโยบายจะต้องลงรายละเอียดระบุไปเลย ถึงรูปแบบงานวิจัยพัฒนาที่ต้องการ sub-sector อุตสาหกรรมย่อยๆในแต่ละอุตสาหกรรม เราจะไปที่จุดไหน นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก สอง เราจำเป็นต้องกำหนดจุดยุทธศาสตร์ใน supply chain โลกให้ชัด ไม่จำเป็นต้องสร้างตราสินค้าเสมอไป มูลค่าเพิ่มอยู่ที่ไหนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อ่านให้ออก มีแผนที่ของประเทศไทย ว่าแต่ละอุตสาหกรรมประเทศไทยอยู่ตรงไหนบ้าง ในเศรษฐกิจโลก และใน สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าจะเคลื่อนไปที่จุดไหน แม้แต่อุตสาหกรรมเก่าอย่างสิ่งทอเครื่องนุ่งห่ม ก็ยังมีส่วนที่เป็นไฮเทคที่เราสามารถเก็บมูลค่าเพิ่มได้ ไม่จำเป็นต้องไปดิจิทัลเสมอไป จุดสำคัญอยู่ที่ว่าอ่านให้ออก วางจุดยุทธศาสตร์ให้ถูก วางตำแหน่งแห่งที่ของเศรษฐกิจไทย และอนาคตที่จะมุ่งไปให้ถูกต้อง สาม เราจำเป็นต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์การเมืองของการพัฒนา ทุกนโยบายมีผู้ได้ผู้เสียเสมอ การส่งเสริม เอส เอ็ม อี แปลว่าเราจะต้องกันพื้นที่บางอันของทุนใหญ่ออกไปหรือไม่ การส่งเสริมทุนใหญ่แปลว่า เอส เอ็ม อี กำลังเสียประโยชน์หรือไม่ ใครคือผู้ได้ผู้เสียในแต่ละนโยบายต้องเอามากางบนโต๊ะเปิดเผยสู่สาธารณะให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงควรได้เขาถึงควรเสียและรัฐจะชดเชยจะส่งเสริมการปรับตัวอย่างไร เราต้องใช้ประโยชน์จากการเป็นประเทศผู้มาทีหลังให้คุ้มค่ามากที่สุดรู้ว่ามีกี่เส้นทางที่เราจะเลือกเดินได้และอะไรคือต้นทุนผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนที่เราเรียนรู้จากทั้งไต้หวันสิงคโปร์และเกาหลีใต้และอย่าลืมว่าที่สำคัญที่สุดเมื่อรัฐต้องการจะสนับสนุนอุตสาหกรรมไหนไม่ว่าจะทางการเงินหรือทางแรงงานหรือทางเทคโนโลยีจำเป็นจะต้องมาพร้อมกับเงื่อนไขเสมอว่าต้องการวางเป้าหมายการส่งออกเป้าหมายการพัฒนาอย่างไรในสามปีห้าปีข้างหน้าจะต้องเป็นการสนับสนุนที่มีเงื่อนไขไม่ใช่เพื่อการรักษาอดีตให้คงอยู่แต่จะต้องใช้เงินโดยเฉพาะเงินปริมาณมหาศาลหลังโควิดจะใช้ไปเพื่ออะไรอนาคตของประเทศไทยภายหลังเงินก้อนนี้หมดไปจะไปอยู่ที่ตรงไหนนี่คือสิ่งสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเอเชียตะวันออกจากบทประสบการณ์การไล่กวดของสิงคโปร์เกาหลีใต้และไต้หวันถอดเป็นบทเรียนนำไปใช้ต่อกับประเทศไทยได้ครับ